ญาติโยมทั้งหลาย พวกเราจะเห็น ว่าโลกนี้ดูสวยงาม แต่บางครั้งก็ไม่น่าอยู่สำหรับคนที่มีความทุกข์ แต่ก็น่าอยู่สำหรับคนที่มีความสุขมีความสำเร็จ เราก็อย่าลืมไปว่า โลกที่เราอยู่นี้เคยมีพระอรหันต์ ท่านก็อาศัยดินน้ำลมไฟอาศัยโลกใบนี้ พิจารณาแล้วปล่อยวางจนกระทั่งหมดกิเลส เหตุที่ท่านหมดกิเลสก็เพราะว่าท่านมีบุญมาก มีบารมีมาก สั่งสมความดีไว้มาก ก็เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อไม่เห็นพวกเรายังทำมาหากินยังมีความทุกข์อยู่ ท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายเพราะท่านผ่านชีวิตตรงนั้นมาแล้ว สิ่งที่ทำให้พวกเราไม่เบื่อ ในการที่เราอยู่กับความทุกข์การทำมาหากินยุ่งยากเรื่องลูกเรื่องหลาน เรื่องดิ้นรนกันต่างๆ ก็เพราะว่าบารมีที่เราสร้างมานั้นยังน้อย ประสบการณ์เรายังน้อย เรายังมีความคุ้นกับความทุกข์น้อยเกินไป ฉะนั้นคนที่มีบุญมากๆ เมื่อตัดสินใจให้ทานเอาชนะกิเลสเกิดมาก็จะมีความร่ำรวย แต่บุคคลที่มีทุกอย่างมีความร่ำรวยลาภยศสุขสรรเสริญทรัพย์สมบัติ เขาก็มีความรู้สึกว่าเพียงพอแล้ว มีหลายภพหลายชาติแล้วไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่พวกเราก็ดิ้นรนขวนขวาย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราผ่านโลกมาน้อยนั่นเอง แม้แต่ความสุขในเรื่องกามอารมณ์ต่างๆ ความมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม ก็เพราะเรายังไม่เบื่อหน่าย เรายังไม่เข็ดกับความทุกข์ที่เราเคยมีเคยเป็นกันในชาติปางก่อน ฉะนั้นให้เรารู้ว่า โลกใบนี้หรือดินน้ำลมไฟที่เราเจอนี่ พระอรหันต์ท่านผ่านกันมาแล้ว ซึ่งดินน้ำลมไฟอากาศ ก็เคยเป็นพยานให้ท่านว่า เมื่อก่อนพวกบุคคลเหล่านั้น พวกพระอริยบุคคลเหล่านั้น ท่านก็อาศัยโลกใบนี้ พิจารณาร่างกายตัวเอง พิจารณาสิ่งต่างๆในโลก เห็นว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ เต็ม เต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบากใจ แต่ทำไมพวกเราจึงต้อง ยอมยินดีที่จะมีความทุกข์ ยอมยินดีที่จะลำบาก ก็เพราะว่าเรายังยินดีในทุกข์ ยังวางกันไม่ได้ พวกเราจึงมีการเกิดแก่เจ็บตายเรื่อยไปหลายภพหลายชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราน่าเบื่อหน่าย สิ่งที่น่าพิจารณาที่สุดก็คือร่างกายที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มันแก่มันเกิด มันเจ็บ มันป่วย มันตายมาหลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วน แต่เนื่องจากว่าความเกิดใหม่ ภพชาติใหม่ที่มาปิดบัง เราก็จึงลืมไป ก็มาเจอเรื่องใหม่ๆ เราคิดว่ามันจะมีความสุข แต่มันก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราก็ดี ไม่ว่าจะเป็นที่ทางลูกหลานญาติพี่น้อง ล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งทำให้เราสบายใจบ้างไม่สบายใจบ้าง เราลองคิดดูซิว่าความสุขมากหรือความทุกข์มากที่เราเกิดอยู่เนี่ย ที่มันมีความสุขก็เพราะว่ามันมีความทุกข์น้อยนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องพิจารณาแล้วก็ปล่อยวาง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆ จะสุขหรือทุกข์ก็ต้องปล่อยเขาไปตามยถากรรม แต่ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะเจริญพร